เดี๋ยวเราประมาณสักตีสามช่างหนึ่งเอ่อลุกขึ้นจะเข้าห้องน้ำสวัสดีครับช่วงนี้ปักใต้นะเป็นงานเขาเรียกว่างานเทศกาลเดือนสิบใช่ไหมเมื่อพระที่ผ่านมาวันพระที่ผ่านมาเป็นวันอะไรแล้วล่ะช่างหนึ่งดูปฏิทินร้อยห้าสิบเป็นวันอาทิตย์แรม ไม่ใช่วันอังคารแรมหนึ่งค่ำ อืมเดือนเก้า เขารับตายายเนาะแล้วก็ส่งตายายเนี่ยจะเป็นวันที่ อ๋อเดี๋ยวนะ วันที่เห็นว่าวัน แรมสิบสี่ค่ำวันที่หนึ่งวันที่สองนี่แหละนะวันที่สองก็คือเป็นเข้าไปวัดกันแรมสิบสี่ค่ำเดือนห้าช่างหนึ่งมีเอ่อจำได้เมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะช่างหนึ่งมีเรื่องเล่านะก็เป็นเรื่องของตายายนั่นแหละแล้วก็ปีที่แล้วโอ้คุณแฟนของช่างหนึ่งเขาไปบวชชีพราหมณ์ที่วัดวัดวัดนางห้าสุราษฎร์ธานีนี่แหละแล้วก็เขาก็ ไปบวชนะวันเกิดเขาอะไรเงี้ยเขาเราก็อนุโมทนาบุญด้วยอย่างเงี้ยครับแต่มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นก็คือตอนกลางคืนตอนวันนั้นเขาไปบวชตอนเช้าใช่ไหมตอนเย็นช่างหนึ่งจะต้องอยู่บ้านคนเดียวเนาะเอออยู่กับแมวไม่อยู่คนเดียวหรอกอยู่กับแมวประมาณเจ็ดตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราประมาณสักตีสามช่างหนึ่งเอ่อลุกขึ้นจะเข้าห้องน้ำ ช่างหนึ่งกำลังงัวเงียงัวเงียแล้วก็เดินกำลังจะออกจากห้อง เพื่อเข้าห้องน้ำนะ ช่างหนึ่งรู้สึกได้เลยว่ามีคนยืนอยู่หน้าประตูทั้งๆที่ช่างหนึ่งอยู่คนเดียวกับแมวเจ็ดตัว ภาพที่เห็นน่ะเออ ก็เป็นน่าจะเป็นคุณตาใส่เกงขาสั้นเสื้อโปโปโลสีเทาๆอ่ะแกยืนอยู่ข้างหน้า ช่างหนึ่งก็ อืมคุณตาอืมคุณตา เสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งทำไงรู้ไหมช่างหนึ่งก็เลย อ๋อโอเค นอนต่อดินอนต่อดีกว่ากว่า ไม่ปวดฉี่แล้ว รู้แล้วว่าคุณตา ยืนอยู่หน้าห้องเออ พอหลังจากนั้นหลังจากคุณภรรยาเขาออกจากบวชจากอะไรเรียบร้อยเนาะแล้วก็มาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเขาลืม ลืมบอกพ่อลืมบอกพ่อว่าไป ไปไปไปบวชแต่ว่าพอไปถึงนู่นไป อ่า คือตอนที่บวชน่ะไป อาจจะไปไปบอกไปสื่อกันที่วัดอะไรเงี้ยก็บอกว่าบวชนะรับบุญนะพ่อนะอะไรเงี้ยแต่ปีนี้ช่างหนึ่งคิดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยอย่าลืมบอกพ่อด้วยนะว่าจะไปบวชเดี๋ยวแกก็จะมาถามหาอีกว่า ลูกสาวแกไปไหน เห็นแล้วนอนบ้านอยู่คนเดียวไงเออนั่นแหละเรื่องราวก็ประมาณนี้ โอเคขอตัวไปบอกแป๊บนึงแม่แม่แม่ ครับเพื่อนๆสนใจจี้พระประจำวันเกิดนะครับช่างหนึ่งติดตะกร้าในตะกร้าเหลืองมาเรียบร้อยแล้วครับก็คือใครสนใจสามารถกดที่ตะกร้าเหลืองสั่งได้เลยครับราคาไม่แพงครับบูชากันแบบเข้าถึงได้ทุกคนนะครับราคาหลักสิบเท่านั้นเองครับ